มันจะมาชนตัวนี้อ่านตัวนี้ไหม
ใช่หลักการมันอ่านตัวนี้อยู่แล้วไง
ไม่ใช่อ่านเดี๋ยวตัวแกนนั่นเนี่ยวะพี่วะ
มันจะอ่านแกนยังไงถ้าถ้าเป็น
เพราะตัวแกนมันหมุนอะ เอ บี เอส มันก็ต้อง
อันนี้ก็หมุนไง
สั่ง
เข้าใจไหมแกนมาเสียบอยู่คานี้ใช่ไหมล่ะ
เออ
เออตัวนี้ก็ต้องหมุนเห็นไหมเนี่ย
เออ
เออแล้วไอไอเซนเซอร์ก็คืออยู่แค่ตรงนี้ ใช่ไหมเซนเซอร์อยู่แค่ตรงนี้ เนี่ย มันก็อยู่อย่างงี้ไง สมมติเราเบรกปุ๊บล้อหยุดปุ๊บ
เซนเซอร์มันสี่เหลี่ยมนี่หว่า
อ่า
เอาลองอย่างแกทำก็ได้เอา ลองก่อนก็ได้เขาที่จะให้จะให้ใส่เงี้ยสอดเข้าสอดออกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าอัดออก
ยังไง
มันก็ไม่เลื่อนว่ะ ถ้าเลื่อนก็คือหลวม เพราะตอนนี้เราตียับซีมันนั่นไปแล้วดูดิ เพิ่งเห็นนะนี่ เห็นไหม
อืม
จากซีนจากซีนตรงๆมันแอนแล้วนี่ ก็มีวิธีเดียวลองใส่เข้าไปก่อน
อืม ลองใส่วิ่งดูก็ได้เอา ถ้างั้นอ่ะลองใส่วิ่งดูถ้าไม่หายค่อยมาสตาร์ทตัวนี้มาดันตัวนี้ใหม่
ถ้าไม่ได้ซื้อแม่งใหม่เลย
เอาลองไปลองไปใส่ดู
ไป